แล้วก็ที่หนักที่สุดก็คือโรงพยาบาลบุรีรัมย์ พี่น้องภาคสาธารณสุขของพี่น้องภาคบริการทางด้านสุขภาพอยู่ สี่ห้า ปี ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วที่บุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นมาตรฐานในระดับโลกที่เราสามารถที่จะทุ่มเทกันเนี่ย เราเอามาจากทุกพื้นที่เอามาทุ่มเทกันวันวันหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแล้วรับรองว่าบุรีรัมย์แน่จริงๆขอยืมใช้ชีวิตอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยเขามั่นใจที่สุดว่าเขา safety นะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมเล่าเรื่องบริการขาดตกไปก็คือที่เราบริการเสริมเขาทุกครั้งเนี่ยไอ้ที่นั่งหมดเลยเขาปูเขาปูผ้าขาวม้าให้นั่งเนาะแต่คนในขึ้นไปยื่นหมดครับ ไปเกาะขอบมันท่อมันสูงเนาะเขาก็พาไปเชงเง้อถ่ายรูป ตอนแรกตอนแรกไอ้ตรงนี้แหละที่ยังสงสัยอยู่ว่าใครทำนั่งถ่ายรูปไม่สวยแต่ตรงนี้ก็โอเคทำให้ทำให้เป็นสีสันอีกอันหนึ่งที่ทั่วโลกไม่มีครับเขาไปแข่งที่อินโดอินโดไม่มีขนาดใกล้บ้านเรานะ นับภาษาอะไรจะไปแข่งที่สเปนด้วยพาหนะในพื้นที่เราแท้ๆไอ้แท้ๆนี่แหละ บ้านเราทั้ง ไอ้บ้านเราเห็นรถอีแตนยังเฉยๆเนาะแต่เขาเห็นตอนนี้พากันตื่น เพราะเพราะเขาเห็นรูปถ่าย
มันแตกต่างกันมากไหมในการดูแลความปลอดภัย
ก็ มีความสุขที่ได้มาทุกคน
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุในเส้นทาง
ไม่เคยครับ ไม่มีครับ
อันนี้คือความเป็นบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ
ขอบ
ในส่วนของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับผิดชอบในเรื่องของอาสาสมัครอาร์มีนะคะ ในก็คือกศนเก่าศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนในเรื่องของกูไกด์นะคะที่จะเข้ามาร่วมนะคะ ตอนนี้ไทยนะคะก็จะเป็นน้องๆอยู่แถบทางโรงเรียนอำเภอประโคนชัย แล้วก็รุ่นที่สี่ก็คืออำเภอเมืองเอาแถบอำเภอเมืองอำเภอสตึกบ้านด่านใกล้ๆนะคะก็คือน้องแท็กที่เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ มาจากทั่วประเทศนะคะ ในด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษจีนฝรั่ง
แล้วเขาไม่กลับมาอีกเนี่ยเราเราเราจะช้ำใจมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามี หน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยได้ช่วยกันเตรียมการในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรามีศูนย์ Anywhere Anytime ที่สามารถจะร้องเรียนร้องทุกข์บอกกล่าวกันต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มการบริการที่ไหนที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว ราคา โรงแรมที่พัก แล้วก็ที่ที่โดยเฉพาะที่ไม่ตรงปกทั้งหลายตรงนี้เราจะมีศูนย์นี้เอาไว้บริการแล้วเราก็ช่วยกัน แล้วก็เท่าที่สังเกตดูในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวร้องเรียนเหล่านี้ก็ลดน้อยลงอย่างมาก ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องของความร่วมมือของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ของเรา